มีโอกาสมีพ่อจะมา หาลูก
พระอุโบสถ ก็คงจะประมาณเวลา 10 นาฬิกาหรือ 10 นาฬิกา 30 นาที ทำพิธีถวาย องค์กฐินที่พระอุโบสถเมื่อทำพิธี การกฐินในพระอุโบสถเสร็จเรียบร้อยแล้ว พระภิกษุและสามเณร ทุกรูปจะ มา ฉันภัตตาหารเพลที่ ศาลาการประเรียนนะครับในเวลา 11 นาฬิกา ครับในวันพรุ่งนี้นี่คือ กำหนดการ สำหรับการทอดกฐินสามัคคี นะครับเพื่อ เป็นการซ่อมแซมศาลาการประเรียน ศาลาการประเรียนชั้น 2ข้างบนนี้นะครับ เพราะว่าศาลาเราสร้างมาหลายปีก็ ศาลาจะทรุดโทรมไป ได้คุยกับ พระมหาแล้วจะ ใช้เงิน กฐินนี้ที่ญาติโยมช่วย กัน นะครับจะได้ทำนุบำรุง ศาลาการประเรียนชั้น 2นะครับเพื่อ ซ่อมแซมใช้ในทางพิธีทางศาสนา และเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมด้วยนะครับเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมเราจะไม่สร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมตาม ร่มไม้ตามสถานที่เพราะอีกอย่างหนึ่งที่ได้คุยกับพระมหาสมเกียรติแล้วคือปัญหาน้ำท่วม เพราะต่อไปถ้าเกิดปัญหาน้ำท่วมเราสร้าง ศาลาปฏิบัติธรรมแล้วจะ เดือดร้อนมากจะมีปัญหาก็เลยใช้ ศาลาการประเรียนชั้น 2นี้นะครับเราซ่อมแซมแล้วก็ใช้เป็น ศาลาปฏิบัติธรรมเรานะครับ สุธาโรจน์อันนี้เป็นคณะกรรมการ ของ คณะ คณาจารย์ ที่สอนพระภิกษุสามเณรนะครับโรงเรียน ปริยัติธรรมวัดโพงามนะครับ ก็นอกจากนั้นก็ยังมี ท่านผู้มีเกียรติพุทธศาสนานำมาซ่อมแซมทำนุบำรุงศาลาการประเรียนชั้น 2นะครับก็มา ช่วยกันนะครับ องค์กฐินนี้ไป วนรอบพระอุโบสถ3รอบและ ทำพิธีถวาย ผ้ากฐินในพระอุโบสถนะครับ เมื่อทำการกฐินเสร็จแล้วก็ จะ พระคุณท่านภิกษุและสามเณรทุกรูปจะได้มาฉันภัตตาหารเพลที่ศาลาการประเรียนนี้ ประชาสัมพันธ์อีกเรื่องหนึ่งคือ ผ้าไตรนะครับ ผ้าบริวารของ ให้ทั่วถึงนะครับ ครับ ก็พร้อมเพรียงแล้วนะครับ นะครับก็สำเร็จไปหลายรูปแล้วเป็น มีงานการทำแล้วก็เป็น เจ้าอาวาสก็หลายรูปนะครับ ครับวันนี้พร้อมแล้วนะครับ
เอตัมมังคลมุตตมังปฏิโลปเทสวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตาอาตสัมมาปฏิทิจะเอตัมมังคลมุตตมังภาหุสาจันจะเสปัญจวินโยจะสุเสติโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุปาทานังโพธา
ถวายเลยครับกับทุกท่านนะครับ แล้วก็ เดี๋ยว นั่ง รับพรนะครับ กรวดน้ำนะครับให้พอแล้วก็ ลำดับต่อไปก็จะเป็นกรวดน้ำแล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล นะครับ